อะไร ก็ไม่รู้ ขอนางกากีไปแล้ว ก็ยังมาขอนางโมลาอีก แล้วจะขอให้วาดวันทองให้อีกนั่นแน่ นี่ไง ครูก้อยก็มาวาดให้แล้วไง คลิปนี้นางโมรา ตอนระบายสีนะคะ วาดลายเส้นให้ดูไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากวาดตามก็ไปย้อนดูคลิปที่แล้วได้ นี่ก็มาระบายสีให้ดูแบบเร็วๆเลย เริ่มจาก ลงสีส้มเหมือนเดิมนะคะ ตามขอบๆแบบนี้เลย แล้วก็เกลี่ยแบบบางๆเข้าไป ไล่ตรงที่เราคิดว่าเป็นสีเข้มได้เลย ตรงที่จะทำให้ดูว่ามีน้ำหนักเข้มนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้กลืนเข้าไป ปากกดด้วยแดงนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาสีแดงมาไล่ตรงปลายตาแบบนี้ กดสีส้มเกลี่ยให้มันกลืน ถ้าเกิดว่าใครระบายสีเป็นแล้วก็ข้ามไปด้วยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ระบายไม่เป็นเนี่ย ก็ฟังครูก้อยไปด้วย แล้วก็ดูตามไปด้วยเลย ครูก้อยระบายสีให้ดูเนี่ยหลายคลิปแล้วนะคะ วิธีการก็คล้ายกันบ้างไม่คล้ายกันบ้าง นี่ลงแก้มให้ดู เวลาดูไปเนี่ยก็จะได้เข้าใจนะคะว่าครูก้อยวิธีการระบายสีแบบอย่างง่ายของครูก้อยเนี่ยคือยังไง แต่ว่าใช้ได้กับทุกชิ้นงานเลยนะ แล้วก็เป็นพื้นฐานให้น้องๆเอาไปใช้ในงานชิ้นต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากวาดก็วาดตามได้เลย นาง กากีไปแล้วนะ ไปดูคลิปก่อนๆได้เลย แล้วในคลิปนี้เป็นโมรานะคะ ครูก็จะวาดชุดโมราเนี่ยน่าจะสัก 6-7 คลิปได้ เพราะว่าก็มี วาดตัวละคร 3 ตัวนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นตัดเส้นแล้วก็ลงสี พื้นที่ในโทรศัพท์เนี่ยมันค่อนข้างแบบแป๊บเดียวเต็มเลย ก็เลยได้ทีละตัวแบบนี้นะคะ แต่ก็ง่ายสำหรับน้องๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบรวดเดียวเนี่ย ก็รอคลิปสุดท้ายเลย เดี๋ยวจะเอามารวมกันให้ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแยกของนางโมรานะคะ เนื้อก็แบบกลมกลึง โอ้โห ดูมีน้ำมีนวลใช่ไหม มี ความเป็นผู้หญิงนะคะ แบบ มากๆเลย มีหน้าล่ะผู้ชายถึงหลงนางทุกคนเลย ใครก็อยากได้นางนะคะ แต่ว่านางไม่ซื่อสัตย์กับสามีไง ส่งดาบให้โจร โจรก็มันนึกแหนงหน่ายทีหลังนะคะ หลังจากได้นางเป็นเมียไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ต้องตัดใจจากนางทั้งที่ก็ไม่อยากตัดใจหรอก แต่ในความคิดของโจรนางก็คือหญิงกาลกินีนะคะ ไม่อยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยหรอก ผู้หญิงที่ฆ่าสามีตัวเองได้ สักวันก็ต้องฆ่าเราแน่นอน โจรคิดแบบนั้น เลยทิ้งให้นาง นอนคนเดียว ตอนแรกนอนอยู่ด้วยกันใช่ไหม ประมาณใกล้รุ่งสางโจรก็ผละหนีจากนางไป ดาบของจันทโครบที่เคยฆ่า จันทโครบตายเนี่ย โจรก็ เทวดาก็มาดลใจให้โจรทิ้งไว้ด้วย นางโมราตื่นขึ้นมา อ้าวพี่โจรหาย แล้วน้องจะอยู่กับใครนางก็ต้องหิวโหยใช่ไหมคะ แล้วก็หิวโหยจนไปเจอพญาเหยี่ยว ที่เป็นพระอินทร์ปลอมมาลองใจเนี่ยว่านาง พญาเหยี่ยวก็ถามว่าเราจะให้ชิ้นเนื้อที่เราคาบมากับเจ้าก็ได้ แต่เจ้าจะต้องยอมเป็นเมียเรา นางก็ยอมนะคะ แต่พระอินทร์ก็ไม่ได้ทำอะไรนางหรอก แต่ว่าทันทีที่ นางรับปากเนี่ยก็กลับกลายร่าง แล้วก็ ด่าทอนางว่าเป็นหญิง ที่มีจิต ไม่ดีนะคะ คิดคด แล้วก็ไม่สนว่า เป็นคนหรือเป็นสัตว์ยอมสมสู่ได้หมดเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด เป็นหญิงที่มักมากในกาม พระอินทร์สาปนางเป็นชะนี นางก็ต้องร้องเรียก หาสามีไปตลอดนะคะ ร้องว่าไงนะ ผัว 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 กูก้อยนี่มาเล่นตลกให้ฟังอีก ก็ระบายสีมาถึงขั้นตอนที่ตัด ผมนะคะ จะเสร็จแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจงานของครูก้อยเนี่ยวรรณคดี ครูก้อยวาดรูป นางในวรรณคดีนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ก็ฝากรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะ แล้วครูจะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์มาให้รับชมอีก เดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปของครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ